จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาขังอยู่กับผีนางรำสุดหลอนอ่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกครั้งด้วยนะคะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์เจ้าหญิงของเรานั่นเองนะคะในช่องของอันวาริสานั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเรามาในธีมแบบหลอนๆนิดนึงอ่ะเป็นแบบบ้านทรงไทยคุณผู้ชมซึ่งบ้านหลังนี้แบบสวยมากเดี๋ยวดิฉันจะแปะ ไอ ดี ไว้ให้นะคะขอบคุณผู้สร้างด้วยนะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะและนี่ค่ะความน่าสยดสยองของเราใครหน้าไหนบังอาจเข้ามาในบ้านของฉันมันจะต้องตายตาย <laughs> แอบมองเธออยู่ด้วยจ้ะ <laughs> และนี่ค่ะเราขอแนะนำตัวเจ้าหญิงคนใหม่ของเรานะคะเจ้าหญิงเมรีดานี่คุณผู้ชมก็มีคน request นะคะว่าอยากได้เจ้าหญิงสองพระองค์นี้มาด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นโพคาฮอนทัสนะคะ บังอาจนะนะบังอาจไปอยู่ในบ้านของฉันแม่เราไม่รู้จักเกรงกลัวกันบ้างเลยนะฉันเดินออกมาขนาดนี้พวกแกยังมีหน้ามาเมินฉันอีกเหรอนี่มันแย่มากจริงๆเลยอะไอ้พวกเจ้าหญิงพวกนี้นี่มันไม่มีมารยาทเลยอะนะนี่มันแย่มากจริงๆเอาล่ะมาดูกันหน่อยสิว่าใครกันจะเป็นคนที่ตายเป็นคนแรก โอ้โห ตอนนี้นะคะผีนางรำของเราก็โกรธแล้วก็ถือปืนอยู่ด้วยค่ะตอนนี้คือนางถือปืนอยู่นะโอ้โหเป็นผีนางรำที่อัพแพดแล้วนะคะแล้วก็เดินมาที่สโนไวท์หรือเปล่าอ่าเปลี่ยนมาเป็นลาพันเซลเดี๋ยวเดี๋ยวใครโอ้โหสโนไวท์โดนยิงกลางกระบาลโอ้ยทำความสะอาดสักหน่อยอะนะพื้นห้องบ้านฉันเนี่ยมันเป็นไม้น่ะถ้ามันเลอะเลือดนานๆเนี่ยมันจะล้างไม่ออกอะนะโอ้โหผีนางรำของเรามีการถูพื้นด้วยนะคะหลังจากที่ฆ่าสโนไวท์ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวอันนาอันนาไปจ้องเขาทำไมลูกอย่าไปจ้องอย่าไปจ้องอย่าหนีไปโอ้ยดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่ผีนางรำเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรอันนานะคะแล้วก็เดินมาทางนี้เดินผ่านเดินผ่านแอเรียลมาที่ซินโดเรลล่านี่แน่หิวนักใช่ไหมเมื่อกี้ฉันเห็นแกแอบกินแซนด์วิชในบ้านฉันแล้วทำไมแกไม่ตายเนี่ยเอาเดี๋ยวรู้สึกว่าน่าจะเป็นบั๊กนะคะคุณผู้ชมซินโดเรลล่าของเราก็คือไม่ตายเฉยเลยอันนี้น่าจะเป็นบั๊กนะคุณผู้ชมก็ยังไงดิฉันก็ต้องขออนุญาตนะคะ reset ไปเนาะคุณผู้ชมถ้า reset แล้วเขาหายไปแสดงว่าเขาตายนะคะโอเคเขาตายค่ะคุณผู้ชมมันแค่บั๊กเฉยๆเนาะอย่าว่าดิฉันนะคือแบบพวกผีต่างๆว้ายโพคาฮอนทัสโพคาฮอนทัสของดิฉันไปแล้วค่ะไปแล้วโอ้โห เจ้าหญิงหน้าใหม่ของเรา และแล้วก็ไปเป็นอันดับที่สามนะคะ จากเราไปเรียบร้อยแล้ว
ช่วยหยุดฆ่าซิมสักทีจะได้ไหมอ่ะฉันละเบื่อเต็มทนแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้หรอกนะท่านยม ก็ในเมื่อพวกนางเนี่ยบังอาจเข้ามาในบ้านของฉันน่ะมันก็ต้องตายสิ
โอ้โหแล้วดูตำรวจตำรวจ <laughs> ตำรวจเดี๋ยว อันนี้คือแบบเจ้าหญิงโทรแจ้งตำรวจนะคะตำรวจก็คือแบบไม่รู้ไงว่าบ้านหลังนี้มันมีผีได้ยังไงนะคะไม่เชื่อเรื่องผีก็เลยมาเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วเดี๋ยวโอ้โห ผีนางรำของเรานะคะไปเอาดาบของนักรบมาหรือเปล่ามาเพื่อฟันเอลซ่านะคะโอ้ยตายตายตายเอลซ่าของฉัน
ไม่ต้องตื่นตกใจไปหรอกนะ ไม่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องตายกันทุกคนอยู่แล้วอ่ะนี่นะนางแอเรียลมีหางดีๆไม่ชอบอยากจะมาอยู่บนบกก็ต้องตายแบบนี้แหละนะ
โอ้โหแอเรียลของเราก็ไม่รอดแล้วนะคะโดนบั้นท้ายของนางรำของเราเข้าไปถึงกับหืมหายใจไม่ออกด้วยความเหม็นก้นนางรำทีเดียวเลยนะคะแล้วเดี๋ยวผีนางรำมาทำอะไรน่ะ
อ้า ฉันว่าฉันเนี่ยจะลองเล่นคอมดูสักหน่อยอะนะ พอดีว่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้เล่นเลยนะพอดีว่าตายก่อนเทคโนโลยีจะเข้ามา
โอ้โห มีงี้ด้วยเหรอคะผีนางรำเล่นคอมโอ้โหและดูเหมือนจะมีศพอยู่ใต้เท้าของผีนางรำนะคะเป็นศพของโพคาฮอนทัสนั่นเองโอ้ย อุ้ยเมริดาเมริดานะคะมาอยู่ข้างหน้าของผีนางรำของเราเลยนะคะตอนนี้ดูสิว่าผีนางรำของเราเนี่ยจะลุกเมื่อไหร่ <laughs> โอเคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดินตรงไปที่อ่าเอลซ่าเอ้ยไม่ใช่อันนาหรือเปล่าเดินตรงไปที่อันนาหรือเปล่าโอ้โหเดินไปแล้วก็ขู่นะคะเอามีดขึ้นมาขู่เนาะวิเทียนาอยู่ตรงหน้าเลยนะคะดูซิว่าผีนางรำของเราเนี่ยจะเลือกใครอุ้ยติดลบแล้วติดลบแล้วโอ้โหแล้วตอนนี้อันนากำลังโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะอุ้ยอุ้ยแล้วดูเหมือนว่าผีนางรำจะโดนเมริด้าด่านะคะแล้วตามด้วยอันนาอันนาก็ด่าผีนางรำค่ะอุ้ยตายแล้วนี่ฉันเป็นผีนะเนี่ยนี่พวกเธอมาด่าเลยฉันแบบนี้ล่ะฮะอันนาบอกว่าคุณขโมยเงินผู้บริสุทธิ์มามากมายเท่าไหร่แล้ว
ไม่ ไม่อันนา ฉันไม่เคยขโมยเงินใครมีแต่พวกแกนี่แหละเข้ามาในบ้านฉันแล้วก็มาทำลายข้าวของ
ส่วนออโรราก็พูดว่าดวลกันสักตั้งไหมล่ะโอ้โหออโรรา ออโรราถึงกับท้าผีสู้นะคะถามจริงถามจริงว่าสู้เขาได้เหรอลูกโอ้โห
อีพวกนี้นี่ อีพวกนี้นี่มันเจ้าหญิงปากแซ่บจริงๆเลยอะนะบ่นอะไรเทียน่า นี่เธอบ่นอะไรฮะ
โอ้โห ตอนนี้ผีนางรำของเราก็คือไม่ยอมแล้วนะคะ ถ้าใครบ่นนางอีกครั้งเนี่ย นางก็จะฆ่าแบบนี้เลยนะคะ ท่าทางเจ้าหญิงของเราเนี่ยจะไม่กล้าปากดีแล้วนะคะในตอนนี้
เป็นยังไงล่ะ ยังจะมีหน้ามาปากดีกันอยู่ไหมล่ะ ไหน ใครบอกว่าดวลสักตั้งนะ ออกมาสิ
อุ๊ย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 โอ้ แล้วผีนางรำของเรานะคะ ก่อนที่มู่หลานจะมาหักคอเนี่ย ผีนางรำของเรานะคะ ก็ได้กระโดดเอาก้นอัดหน้าของมู่หลานไปนะคะ โอ้โห กะจะเดินมาฆ่าผีนางรำนะคะ แต่ฆ่าไม่ได้คุณผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนี่ฉันเป็นผีนะโยม โยมช่วยให้เกียรติกันหน่อยได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เธอ นี่แกเป็นชู้กับเจ้าหญิงหรือไงน่ะทำไมต้องปกป้องมันด้วย นี่มันแย่มากจริงๆเลยอะโยม ฉันเป็นผู้ถูกกระทำนะ ฉันโดนพวกมันน่ะเข้ามาอยู่ในบ้านของฉัน ทำไมอะ ทำไมท่านถึงทำกับฉันแบบนี้ ฉันเสียใจ โอ้โห แล้วเจ้าหญิงแต่ละพระองค์ก็คือโปรยพลุเลยค่ะตอนนี้ มีความสุขหลั่นล้ามากที่แบบว่าผีนางรำของเราโดนยมทูตกระทืบนะคะ
ดีใจกันนักใช่ไหม ที่เห็นว่าฉันเจ็บตัวเนี่ย นี่แน่เอาผ้าอ้อมไปกิน
โอ้โห ผีนางรำของเรานะคะ ยัดผ้าอ้อมที่มีอึเยอะๆของเด็กวัยทารกนะคะ ใส่หน้าของแจสมินค่ะ จนแจสมินเนี่ยเหม็นตายไปเลยนะคะ
โอ้ย โอ้ย เจ็บจริงๆเลยอะนะ แต่ว่าการเจ็บแค่นี้เนี่ย มันก็ไม่ขนามือของฉันหรอก เดี๋ยวฉันขอเดินวนแป๊บหนึ่งนะ นี่แน่ บึงอาจนักนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว บลูทูธอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้ว อันนาของดิฉันตายแบบอนาถมากเลยค่ะ ตายแบบว่าเกือบจะตกตกบ้านอยู่แล้วอะและคนต่อไป เจ้าหญิงเบลโดนยิงกระบาลค่ะ ถึงแม้ว่าผีนางรำจะยิงไปอีกทางนึงนะคะ แต่ว่ากระสุนมันสามารถแบบเปลี่ยนทิศทางได้ แล้วก็วนกลับไปฟื้บปิ้วอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะก็จะเหลือเจ้าหญิงคือโมอันนา เมริด้านะคะ ออโรราและก็ลาพันเซลเนาะคุณผู้ชม ที่ยังมีชีวิตเอาตัวรอดได้อยู่ มาดูกันสิว่าใครเนี่ยจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย เอาแล้วเดี๋ยว ผี ผีของเราก็ร้องไห้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยโดนยมทูตกระทืบนะ โอ้ยน่าสงสาร นี่ค่ะคุณยม ช่วยฉันด้วยได้ไหมอ่ะ ช่วยกระทืบมันอีกสักรอบได้ไหมคะ
นี่ แกว่ายังไงนะ นี่แน่
อื้อหื เนื่องจากว่าลาพันเซลนะคะไปฟ้องท่านยมให้มากระทืบผีนางรำของเราอีกรอบหนึ่งเธอก็เลยต้องลงเอยแบบนี้โอ้โห ตายแล้วลาพันเซลไม่น่าเลยไม่น่าไปแสบซ่าท้าดวลเลยนะคะโอ้โห แทนที่จะได้รอดเป็นคนสุดท้ายกลับต้องมาตายเพราะว่าไปฟ้องท่านยมทูตนะและเดี๋ยวนะผีนางรำของเราเดินไปที่เมอริด้าแล้วก็ โอ้โห
ดาบของนักรบสมัยก่อนเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ
โอ้โหออโรราออโรราแตกตื่นมากเลยค่ะแล้วผีนางรำของเราเดินมาทำอะไร
นี่ใคร ใครกินจานนี้แล้วไม่เก็บเนี่ย คนต่อไปที่ต้องตายอ่ะน่าจะเป็นคนที่ไม่ยอมเก็บจานใบนี้ยังไงล่ะ ไหนดูสิว่าใครกันเป็นคนทำ ออโรราหรือเปล่านะ ยอมรับมาซะดีๆ
ไม่มีโอกาสได้โกหกเลยนะคะออโรราออโรราเป็นคนทำจริงๆค่ะคุณผู้ชมโอ้โห ตายแบบตาเหลือกเลยอ่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็น่าจะได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีใครเชียร์โมอาน่าหรือเปล่าคะ ขอแสดงความยินดีกับโมอาน่าด้วยนะคะที่จะได้รอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ยที่โมอาน่าเนี่ยชนะโอ้โหตายละดิฉันไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นคุณที่เป็นผู้ชนะยินดีด้วยนะคะ
บ้านนี่มันรกไปหมดเลยอะนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ